สวัสดีครับ พี่น้องปองปก พี่น้องปองปาย สุขุสุคนครับผม วันนี้ก็พาเพื่อนๆ มาเที่ยวคือเก่าครับผม วันนี้เราอยู่อุทยานกล้วย จังหวัดสุพรรณบุรี วัดป่าเลไลครับ <coughs> กำลังย่างขึ้นสะพานครับ เอาบรรยากาศทิวทัศน์ด้านบนให้พี่น้องเบิ่งครับ <coughs> นี่คือทิวทัศน์ด้านบนอุทยานกล้วยครับผม อุทยานกล้วย ภายในสวนครับผม สวนกล้วย ก็จะมีที่ถ่ายรูปด้วยครับ หม่องถ่ายรูปครับ นี่คือด้านบนครับพี่น้อง นี่คือด้านบน ความสวยงามครับ สวยงามครับผมพี่น้อง พี่น้องมาเด้อ เที่ยวสุพรรณบุรีครับผม อย่าลืมมาเที่ยวไหว้หลวงพ่อโตวัดป่าเลไล และเที่ยวอุทยานกล้วยครับผม นี่คือด้านบนครับ มองจากด้านบนก็สวยงามอีกอย่างหนึ่งครับ ก็สวยงามอีกอย่างหนึ่ง บรรยากาศภายในสวนกล้วยครับผม มันก็จะประดับประดาไปด้วยกล้วยนานาชนิดเนาะพี่น้องเนาะ ดอกไม้สวยงามครับ <coughs> ดอกไม้ก็สวยงาม กล้วยก็หลายๆ ชนิดที่เราบ่เคยเห็น เราก็ได้เห็นครับพี่น้อง เพื่อนๆ ทุกท่านนะครับ ดอกทองอุไรเหลืองอร่ามงามตา สวยงามครับ นี่ก็จะเป็นภายในสวนหย่อมเพิ่นเนาะ เป็น <coughs> กล้วยครับผม กล้วย กล้วย บ่ฮู้ว่ากล้วยหยังแน่เนาะ ผมก็บ่ฮู้คือกันครับ อุทยานกล้วยเพิ่นว่า ก็เลยเข้ามาเบิ่งครับ เดินพายเลาะภายในสวนกล้วย อันนี้กล้วยครับ โอ้ ต้นใหญ่คักต้นแน่ให้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเจ้าแม่กล้วยตานีครับผม ทางนู้นก็เป็นช้างครับ ช้างพ่นน้ำ ฝั่งนึงครับ ช้างพ่นน้ำ นี่ครับผม นี่คือกล้วยตานีนะครับ กล้วยตานีแหละครับตัวนี้ ขอบคุณครับเพื่อนๆ ที่รับชมคลิปครับผม